ดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงนี้นะคะ หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำร้องของคุณธีรยุทธ์ทั้ง 6 คำร้องเลยในคดีล้มล้างการปกครอง ก็มีหลายฝ่ายที่เขามองกันไปว่า ในเมื่อศาลรัฐธรรมนูญยังปัดตกทั้ง 6 คำร้องเลยคำร้องที่อยู่ในชั้นของกกต.เรื่องการครอบงำพรรคร้องให้ยุบพรรคเนี่ยก็น่าจะจบตามไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่บางคนเขาก็ไปเปรียบเทียบว่าจริงๆตอนก้าวไกลเนี่ยกกต.ก็หยิบมาเป็นศาลตั้งต้นนะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลมีการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
อืม เรื่องของการหาเสียงเกี่ยวกับมาตรา 112 แล้วก็ให้ยุติการหาเสียงปรากฏว่ากลายเป็นสารตั้งต้นในการยุบพรรคก้าวไกลด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะทีนี้ในชั้นกกต.เนี่ยจะจบจริงอย่างที่หลายฝ่ายเขามองหรือเปล่านะคะวันนี้นักข่าวได้ไปสอบถามคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ค่ะคุณแสวงบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกันนะ
อืม
ศาลท่านก็มีคำวินิจฉัยในส่วนของศาลกกต.ก็มีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบในสิ่งที่ห้ามพรรคการเมืองกระทำตามกฎหมายลองไปฟังดูนะคะคุณแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำร้องของคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษร ขอให้ตรวจสอบว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองตามมาตรา 49 หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาเรื่องการใช้เสรีภาพตามมาตรา 49 ที่ระบุว่าเป็นการใช้เสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองทำไม่ได้และเสรีภาพถูกรับรองโดยรัฐธรรมนูญประชาชนทุกคนมีเสรีภาพนั่นคือเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญแต่สำหรับกกต.นายทะเบียนหรือว่ากกต.จะต้องไปตรวจสอบสิ่งที่กฎหมายห้ามกระทำภายใต้กฎหมายพรรคการเมืองซึ่งจะแตกต่างกันจากการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแม้ว่าจะมีข้อมูลหรือมีข้อเท็จจริงที่อาจเป็นเรื่องเดียวกันก็ตามแต่ทั้งสององค์กรถือกฎหมายคนละฉบับค่ะศาลรัฐธรรมนูญท่านพิจารณายังไงก็ว่ากันไปตามกระบวนการของศาลนะคะว่าการใช้สิทธิเสรีภาพนั้นจะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่แต่ในส่วนของกกต.หรือว่านายทะเบียนพรรคการเมืองก็จะพิจารณาว่าพฤติการนั้นเข้าข่ายผิดกฎหมายพรรคการเมืองและมีเหตุให้เป็นการยุบพรรคหรือไม่ค่ะ
มันจึงไม่เกี่ยวกันเลยทั้งสองเรื่อง ข้อมูลมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน ข้อเท็จจริงอาจจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่า เราถือกฎหมายคนละฉบับ ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตามรัฐธรรมนูญว่าการใช้สิทธิเสรีภาพนั้น เพื่อเป็นการล้มล้างหรือไม่ แต่ถ้ากกต.หรือนายทะเบียนจะพิจารณาว่าการกระทำนั้นผิดกฎหมายพรรคการเมือง อันเป็นเหตุให้มีการยุบพรรคหรือไม่
คุณแสวงยังยกตัวอย่างกรณีที่นายทะเบียนพรรคการเมืองไม่รับคำร้องพรรคก้าวไกลเอาไว้พิจารณานะคะแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติรับเอาไว้พิจารณาเพราะฉะนั้นก็ถูกตั้งคำถามว่าแล้วทำไมกกต.ถึงไม่รับล่ะตรงนี้แหละเป็นเครื่องยืนยันว่าศาลรัฐธรรมนูญกับกกต.ถือกฎหมายคนละฉบับคือกกต.ไม่มีอำนาจในการพิจารณาและใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 49 เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของกกต.แต่ล่าสุดพอมีคำร้องว่าพรรคการเมืองกระทำการฝ่าฝืนกฎหมายพรรคการเมืองที่เป็นเหตุให้ยุบพรรคได้นายทะเวียนเห็นว่ามีมูลก็เลยรับเอาไว้พิจารณาเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานตรงนี้จะเป็นคนละประเด็นกับที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้ทั้งที่เป็นข้อเท็จจริงเดียวกัน จริงๆนักข่าวก็ถามต่อว่าแต่คำร้องเนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกันกับคำร้องของคุณธีรยุทธ์เลยนะเพราะเรื่องการครอบงำพรรคเนี่ยก็อยู่ในหนึ่งคำร้องของคุณธีรยุทธ์ด้วยนะคะกกต.ก็ยังตรวจสอบอยู่ยังเดินหน้าต่อไปได้ไหมคุณแสวงก็ย้ำว่ากกต.ก็ทำตามขอบเขตอำนาจหน้าที่ต่อไป
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าคือบางมุมเนี่ย
อืม
หลายฝ่ายเขาก็ไปเปรียบเทียบกับคดีล้มล้างการปกครองของทางพรรคก้าวไกลในอดีตคือคุณแสวงชี้แจงว่า
ค่ะ อืม
ในเรื่องคดีที่คุณธีรยุทธ์ไปร้องเนี่ยคือกกต.ถือกฎหมายคนละฉบับกับศาลใช่ไหมแต่ว่าทำไมตอนพรรคก้าวไกลอ่ะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ทำไมกกต.ถึงหยิบคำพิพากษาของศาลมาเป็นศาลตั้งต้นแล้วไปร้อง
อืม
พรรคก้าวไกลแล้วก็นำไปสู่การยุบพรรคในช่วงเวลานั้น
ค่ะ พอดูจากคำร้องก็ดูเป็นการร้อยเรียงเรื่องคล้ายๆกัน่ด้วยวิธีการคล้ายกันเจ้าตัวเองก็มุ่งหวังในลักษณะเดียวกันว่าเดี๋ยวรอสั่งให้มีการเลิกการกระทำแล้วก็เตรียมการร้องเรียนต่อแต่ว่าสุดท้ายยุติลงที่ศาลไม่รับคำร้องนะคะอีกท่านหนึ่งที่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะกรณีที่ศาลไม่รับคำร้องคดีของพรรคเพื่อไทยกับคุณทักษิณคุณอนุทินเนี่ยบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องส่วนตัวและยังไงก็ตามรัฐบาลต้องเดินหน้าบริหารประเทศต่อไปค่ะไปฟังความเห็นของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะบอกว่าต้องขอให้แยกให้ดีก่อนเรื่องของบุคคลก็เป็นของบุคคลไปรัฐบาลต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วจะมีอุปสรรคหรือความราบรื่นใดๆก็เป็นเรื่องที่ต้องเผชิญอยู่ทุกวันไม่มีปัญหาอะไรไม่ว่าใครจะประสบปัญหาอะไรรัฐบาลก็ยังอยู่บริหารประเทศต่อนักข่าวก็เลยถามว่ามองอย่างไรกับคำว่าล้มล้างการปกครองเพราะก่อนหน้านี้นักข่าวไปเจอคุณพิธาแล้วก็ถามคุณพิธาว่าเนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเองคุณทักษิณเองศาลไม่รับคำร้องแล้วนะแล้วมองอย่างไงกับการที่มีคนเขาไปร้องว่าล้มล้างการปกครองซึ่งคุณพิธาเนี่ยตอบว่า
ใช ใช่ ค่ะ
ไม่ควรมีใครที่ถือว่าถูกล้มล้างการปกครอง มีแต่การรัฐประหารเท่านั้น คุณอนุทินก็บอกนะคะบอกว่าไม่มีการล้มล้างการปกครองเหมือนกัน จากนี้คงไม่มีแล้ว ไม่มีใครที่สามารถที่จะทำได้ คนไทยทุกคนมีความสามัคคีกัน ใครก็มาล้มล้างไม่ได้ ทีนี้นักข่าวถามต่อว่า การที่คุณธีรยุทธ์ออกมาระบุว่าเดี๋ยวจะมีการร้องเรียนเรื่องใหม่ๆอีก คิดยังไงบ้าง คุณอนุทินก็บอกนะคะบอกว่าเราห้ามคนร้องเรียนไม่ได้สำคัญอยู่ที่เจตนารมณ์หรือการกระทำที่กระทำเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ ถ้าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติก็ทำไปเถอะ